ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องน้าทีม Channel นะครับ วันนี้ผมจะมา ทำชิปผลไม้รวมให้ได้รับชมนะครับ ก็มีนานาหลายท่านขอเข้ามาเยอะมากนะครับ อยากให้ผม ทำชิปผลไม้รวมให้ได้รับชมนะครับ ก็ไปดูเลยนะครับว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างนะครับ ผมจะใช้เป็นนี่นะครับ อันนี้คือ หัวเชื้อนวดนิ่มผลไม้รวมนะครับ ที่ผมทำเป็น ต้นฉบับนะครับ ที่พิมพ์เข้าไปดูหัวเชื้อผลไม้รวม สูตรนวดนิ่มนวดนิ่มผลไม้รวมนะครับ สูตรต้นฉบับนะครับ นี่ครับผม อันนี้สองสองกิโลนะครับ นี่ครับผม สองกิโลนะครับ ขนมปังสองกิโล รำ สองกิโลหน่อยๆครับผม คือขนมปังยูโรนะครับ คล้ายๆกับแยมโรนะครับ ถ้าใครไม่มีก็สามารถเอาแยมโรได้นะครับ อันนี้เขาคุณสมบัติของเขาจะทำให้เหยื่อแห้งเร็วกว่า แยมโรนะครับ อาจจะเป็น ใช้งานทำชิปแล้วใช้งานได้เร็วกว่า เป็นเร็วกว่านะครับว่า จะไม่เหมือนแยมโรนะครับ อันนี้คือ สามกิโลนะครับ กากมะพร้าวครับ กากมะพร้าวมีอยู่สองสองถุงครึ่งนะครับ กากมะพร้าวห้าขีดนะครับ ก็ สำหรับใครไม่มีหัวเชื้อนวดนิ่มผลไม้รวมสามารถเข้าไปดูวิธีทำได้นะครับ หรือจะเอา ถ้าเอาเป็นหัวเชื้อนวดนิ่ม มันจะมีประสิทธิภาพดีกว่าที่เราจะมา เอาน้ำหมักที่มันเป็นน้ำนะครับ โอกาสขึ้นราแบบนั้นมันสูงนะครับ แบบนี้จะดีกว่านะครับ เพราะเรามาทำรอบนี้เราก็ไม่ต้องใส่กากน้ำตาลนะครับ เพราะว่ากากน้ำตาลอยู่ในนี้เยอะอยู่แล้วครับผม อันนี้คือ ขนมปังยูโรนะครับสำหรับใครไม่มีสามารถ ใช้เป็นแยมโรได้นะครับ ถ้าอยู่เขตนี้มีขายอยู่ที่ละ ร้านลานบ้านเบ็ด ซี สาม นะครับเคหะบางพลีมีขายนะครับ ถุงละยี่สิบบาทนะครับ ก็ น้ำหนักอยู่ที่ถุงละเกือบกิโลนะครับ สี่สี่ถุงนี่สามกิโลครับผม นี่นะครับคุณคุณสมบัติของขนมปังยูโรนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือนวดนิ่มสูตรสองนะครับ ขนาดหมักไม่กี่เดือนก็เหมือนชิปแล้วนะครับ นี่ครับผม นี่นะครับ คือนวดนิ่มสูตรสองนะครับ ผิวเขาออกมาสวยงามมากครับผม อันนี้คือ ต่างจาก นวดนิ่มสูตรหนึ่งนะครับ ชื่อว่าสูตรต้นฉบับจะออกมา อันนี้คือใช้ แยมโรเป็นส่วนผสมจะออกมาประมาณนี้นะครับ อันนี้คือนวดนิ่มสูตรสองจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คล้ายๆชิปเลยนะครับ อันนี้ทำแค่ไม่กี่เดือนนะครับ น่าจะสองสามเดือนนะครับมันอยู่ที่มันสามสี่เดือน ไม่เกินนี้ครับผม ก็ไม่ขึ้นรานะครับ ใครมีตัวนี้ก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับ ถ้าใครจะใช้ นวดนิ่มสูตรสองแทนหัวเชื้อตัวนี้ก็ได้นะครับสองกิโลเหมือนกันนะครับ แต่ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ สำหรับใครที่ติดตามรับชมมานานจะรู้นะครับว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีพวก หัวเชื้อแท้ๆจะมี มะกวิด กล้วยแล้วก็ ลูกยอนะครับ เอามาทำเป็นนวดนิ่ม ใส่กากน้ำตาลใส่ แยมโลก็จะออกมาประมาณนี้ดูวิธีทำได้ครับผม ก่อนอื่น ขั้นตอนแรกก็ต้องทำ ขนมปังยูโรให้แตกตัวนะครับ อันนี้ก็จะคล้ายๆกับแยมโลนะครับ ก็ใส่หัวเชื้อของเราไปนะครับ หัวเชื้อ นวดนิ่มผลไม้รวมนะครับ สูตรฉบับต้นฉบับนะครับตัวนี้ นี่ครับผิว นี่ครับ นวดให้เข้ากันนะครับ ไว้นวดทีเดียวนะครับจะ รำนะครับ รำสองกิโลนะครับ ตามด้วยขนมปังนะครับ ขนมปังก็สองกิโลนะครับ กากมะพร้าวผม นี่ก็กากมะพร้าวเหมือนกันนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ นวดนะครับ ก็ผิวมันแห้งไปนะครับ ผมเลยเอา หัวเชื้อนวดนวดนิ่มมาเพิ่มอีก ทั้งหมดที่ใส่ไปก็ที่แรกสองนะครับ ก็เอามาอีกสองกิโลเป็นสี่นะครับ ทั้งหมดคือใส่หัวเชื้อนวดนิ่มทั้งหมดสี่กิโลนะครับ เพราะว่า ขนมปังยูโรขนมปังยูโรของเราค่อนข้างที่จะแห้งนะครับ ขนมปังก็แห้งไปนะครับ ก็เลย สี ของชิปของเราไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องเพิ่ม หรือทุกคนสามารถเพิ่ม หัวเชื้อนวดนิ่ม เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ เอาให้สีเหยื่อของเราได้นะครับ สีชิปของเรานะครับ การทำชิปผลไม้รวมก็เพื่อให้ จุลินทรีย์เข้าไปย่อยสลายเหยื่อของเรานะครับ พวกขนมปัง พวกแยมโรจะเป็นพวกคาร์โบไฮเดรตนะครับ ก็จะจุลินทรีย์ย่อยสลายกลายมาเป็นน้ำตาลนะครับ เหยื่อของเราจะเข้มขึ้นเองนะครับ จะออกมารูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะไปย่อยสลายในถังเองนะครับ สัดส่วนไม่ต้องเป๊ะนะครับ ขอแค่มีหัวเชื้อเป็นพอนะครับ ก็ จะอยู่ หัวเชื้อนวดนิ่มที่แรกใส่ไปสองโลนะครับ แต่สีมันไม่ได้นะครับ ผมเลยเพิ่มอีกสองเป็นสี่กิโลนะครับ หัวเชื้อนวดนิ่ม สูตรต้นฉบับนะครับที่ผมทำลงคลิปไป สี่กิโล รำ สองกิโลนะครับ ขนมปัง สองกิโล แยมโร สามกิโลนะครับ แล้วก็กากมะพร้าว สองถุงครึ่งครับผม จะออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ผิวแบบนี้โอเคเลยนะครับ เพราะว่า มัน ที่ผมทำชิปผลไม้รวมของผม เวลาถึงอายุถึงหนึ่งปีแล้วชิปของเราจะ เป็นชิปผงนะครับ เพื่อมาตกปลงปลานิลปลาเก็ดทุกชนิดนะครับ ปลาเก็ดปลาหนังนะครับ ถ้าเป็นชิปแล้วจะสามารถ อยู่ได้หลายปีเลยครับผม ถือว่า จะนำไปต่อยอดทำขายได้เลยนะครับ สำหรับใครที่มีนวดนิ่มผลไม้รวมที่เป็น สูตรต้นฉบับหรือสูตรสองสามารถมาทำเป็นชิปได้เลยครับผม ถือว่าเป็นเหยื่อตกปลาเก็ดสูตรเด็ดเลยนะครับ เข้าบ่ออ่างเขื่อนได้หมดนะครับ ถ้าเป็นชิปแล้วนะครับ ถ้าเป็นนวดนิ่มก็จะสายคลองก็โอเคอยู่นะครับ ถ้าไปเขื่อนก็นวดนิ่มสูตรสองก็ ถือว่ากินดีนะครับ จะประมาณนี้ครับผม ใส่ถังเลยครับผม โอ้ไม่ต้องใส่เต็มนะ ใส่ประมาณนี้ครับผม และอันนี้คือ เกลือนะครับ เดี๋ยวเหยื่อของเราเวลาจุลินทรีย์ทำงานเขาจะค่อยยุบตัวลงไปอีกนะครับ ใส่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่เกลือนะครับ เกลือป่นนะครับ เพื่อดูดดูดความชื้นในถังของเรานะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ โอเคครับผม ก็จะได้ประมาณสักสองถังนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นถังที่สองนะครับ เกลือเหมือนกันนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้าทีม Channel ด้วยนะครับ มีข้อสงสัยก็คอมเมนต์สอบถามได้เลยครับผม เป็นอันเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ชิปผลไม้รวมของเรา สองถังนะครับวันนี้ สองถังก็สิบกิโลครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม